เออพอดีไหม เพิ่มอีกเหรอ <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
รอนิด
เดี๋ยวมันแอร์กำลังทำงานอยู่
ที่เราติดไหม
ติดครับถ้าไม่ติดขับไม่ได้นะ
ครับ ครับ
<laughs> ถ้าไม่ติดนี่ให้เข็นเลยนะ
ครับ
ตีสอง
ตีสองไหม
อันนี้ไปต่อเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อนึกว่ากลับบ้านนอนแล้ว
ใจยัง ยังแบบ
ยังไม่สุด
ยังไม่มีใครเมาเลย
อ๋อยังไม่สุด
ยังไม่สุด
ยังไม่สุดหรือยังไม่สว่าง
ยังไม่สุดเลยพี่ อย่าใช้คำว่าไม่สว่าง
<laughs>
แล้วที่กูนั่งรถในฟิวอ่ะ กูนั่งแกะเอ้ยกูนั่งแท็กซี่ใช่ปะเขาก็คุยกันเรื่องนายก
วาย
นายก
เรื่องผิดนายกคนมีรถแต่ตัวของฉันนั้นแค่อยากมีลา
นายก
กับว่า
ไอ้เหี้ย มึงมาฝั่งทางเกษตรเนี่ย
อันนี้มันคือเพลงอะไรอ่ะ
ฮะพี่ไม่เคยฟังได้ไงอ่ะ
แบบเก่ามากเลยอะ
มันเก่ามากเลยนะพี่
แบบ
เกิดไม่ทัน
หา
โอ้
ต้องเกิดทันสิหนูยังทันเลย
โอ้เก่าขนาดนี้ไม่ทันหรอก
หา แล้วหนูทันได้ไงกันเนี่ย
ไปนะรู้สึกแบบไม่ไม่ไหวแล้ว
เต็ม ตื่นไปเรียนไหวแปลก
อันนี้ปิดเทอมเหรอ
ยังค่ะพรุ่งนี้มีเรียน
เปล่าค่ะ
โอ
มีแลบด้วยค่ะ
้
ใช่มีแลบตอนบ่ายครึ่ง
ไอ้ไอ้แดงมันคือนักสู้
แต่ว่านี่มันใช้จะแบบ
เรามันเลือดนักสู้อีกแล้ว
ถ้าแบบมากินเหล้าแล้วไม่เมามันรู้สึกแบบ
ไม่สบายใจ
เออมันเครียดๆนิดนึงอะพี่แบบคือถ้าแบบ
อ๋อ เขาเรียก
มันจะนอนไม่หลับ
มันถึงนิดนึงอ่ะหนูจะแบบสบายใจมากแต่อันเนี้ยแบบรู้สึกเหมือนตอนนี้กำลังกินข้าวก่อนจะมาที่
อ่า
แบบ
ไม่ถึงใช่ไหมไม่ถึงเขาเรียกว่าไม่ถึง
ไม่ถึงทำไม่ถึง
อ่าไม่ถึงไม่ถึง
คือแบบไม่มีจังหวะที่แบบหนูเข้าได้
ก้ำกึ่งยังเมากว่า
หนูไม่มีจังหวะที่แบบเข้ากับเพลงได้หรือเมาสักนิดแบบเฮ้ยเผลอเผลอตัวไปเมาไม่มีเลย มีสติร้อยเปอร์เซ็นต์
เมาอย่างเดียวคือเมาแสง
อันนี้เดี๋ยวเจอกันใน TikTok นะ
สวัสดีค่ะ
พี่แอบถ่ายเหรอคะ
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ควันนี้ยินดีต้อนรับสู่เรื่อง
เปล่าเปล่า
แจ็คคะเรื่อง
แท็กซี่ของฉัน
ทำทำคอนเทนต์อยู่ทำคอนเทนต์อยู่
เย้ ได้โอ้โห
โอ้
เบอร์หน้าล่ะ
โหพี่ต้องเปิดหน้านะคะเดี๋ยวโดนรวบ
เปล่ามันมันได้ยินแค่เสียงอันเนี้ยเสียงจากกล้องหน้าเฉย
อ๋อ
ขับมาเลยแท็กซี่ ทำคอนเทนต์ตลกผู้โดยสาร วันนี้เรื่องราวดีๆนะคะ
ชื่อช่องมาได้นะ
กดเลยกดเลยเอา TikTok ขึ้นมาเลยกดเลย
ไหนไหนไหน
มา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 
ชื่ออะไรคะ
ขับดีครับขับดี
ขับดี เค ยู
K H U B
P
D E สองตัว
บายหมีเขา
กับหมีขับรถสีแดงนั่นเลยครับ
นี่แหละติดตามเลย
ครับ
เพราะเราจะได้เป็นดารานะคะวันนี้ถ้าไม่ถึงสิบล้านวิวนะคะพวกเราจะไม่กลับมา
เดี๋ยวนะ
ถ้าเพื่อนๆสนใจคอมเมนต์ได้เลย
โอเค
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์
ตามปกติ
โอเค
ไม่ฟังมันจริงว่ะ
คือพี่แบบพวกหนูไม่เมาจนแบบคือแกล้งเมาอ่ะพี่เข้าใจไหม
แกล้งเมา
ถ้าสมมติอะ
มีแกล้งเมาด้วย
แบบ ทำตัวปกติได้
อ๋อ
ตอนแรกแบบ
พี่รู้ปะ
หนูไม่เมายามแบบ
ที่กาดหน้าร้านยังเมา
ยังเมากว่าอีก
<laughs>
เขาพูดว่าเนี่ย ดีแล้วที่ไม่เมาข้างหน้าเนี่ยเมามากแต่ว่าถ้าเลิกกับแฟนฮะ
เกี่ยวเกี่ยวอะไร
ข้ามไปเลิกกับแฟนเลยถ้าเลิกกับแฟนเนี่ยอย่าทิ้งของแฟนนะให้เก็บไว้เพราะวันหนึ่งต้องได้กินข้าวหม้อเดียวกัน
โอ้โห
มัน มันคืออะไร
หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
หนูก็เลยแบบโอ้
อ๋อโอเคหนู
ขนาดขนาดป้ารปภยังเมาอ่ะแล้วแบบพวกหนูไม่เมาอ่ะมันไม่ใช่หรอก อ่ะอย่าง basic อ่ะ เพลงร้านเหล้ายูทูบอ่ะอ่ะอย่างนั้นก็ได้
คืออะไร
ไม่เป็นไร โต๊ะข้างๆคือเต้นแรงมากแต่ที่จังหวะคือหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนูอยากเข้าหนูอยาก
คือมันคือมันยังไม่แบบ คือมันไม่มีจังหวะแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้แม่งแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดช่วง ให้เข้าตอนไหนเลยเอ่ย
บอกบอกอะไรกัน
อ่ะสมมติอ่ะพี่พี่ร้องพี่ร้องเต่างอยใช่ปะ
เออ
แล้วมันกำลังจะแบบ
เข้า
เต่างอยร้องเลยอ่ะเนี่ย
อ๋อ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อ๋อ
เปลี่ยนแล้ว คือกำลังจะแบบเอ้ยเดี๋ยว ท่อนเนี้ย
เออ
กูเข้าแน่แม่งไม่พลาด
เปลี่ยนเพลงเฉย
ใช่ ไม่เปลี่ยนเพลงก็
เปลี่ยนจังหวะ
เปลี่ยนจังหวะจนแบบจากแบบเต่างอยแบบที่หนูกำลังจะใส่เลยนะกลายเป็นแบบเต่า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 อ่ะแล้วหนูจะเต้นตอนไหน แล้วหลังจากนั้นไม่ใช่เต่างอยด้วยนะ
เปลี่ยนเพลง
อะไรก็ไม่รู้
ตาม
น้อยเกินจะพูดอะไรแล้ว
ตามงอยผ่านไปเชิญบทเพลงต่อไปเลยครับ นี่มาตั้งแต่กี่ทุ่มเนี่ย
สามทุ่ม
มาสามทุ่มนี่ตีหนึ่งยังไม่มาอีกเหรอ
โอ้โหแบบพี่ลองคิดดูมันแบบมันขนาดไหนอะตีหนึ่งพวกหนูยังแบบ
กี่ขวดกี่ขวด
ต่อ
กับพี่กับพี่ได้ห้องขนาดเนี้ยแบบ โอ้โห
กี่ขวดแล้วเนี่ย
โอ
ไม่ถึงกระป๋องละ
้
ฮะ
ประมาณสอง
เอ้ย
สองอัดกลมๆก็สองสามอะพี่
สองสามกลม
ไม่ไม่ถึงกลมอะถ้านับเป็นกลมก็ประมาณกลม
ฮะ
ใช่
ตั้งแต่สามทุ่มเนี่ยนะ
ใช่พี่
นี่กินหรือดมเนี่ย
พี่คือหมดนะหมดแต่ มันมันไม่ได้เลย
feel ไม่มา
เพลงมันแบบ
เพลงไม่ได้
คือ
สามทุ่มถึงตีหนึ่งนี่จะกินกันแบบหนักๆนี่น่าจะไปสองสามสามกลมแล้วมั้ง
ไม่เนี่ย หนูว่ามันก็ คือพี่เข้าใจคำว่ามันไม่รู้จะยกแก้วตอนไหนด้วย
อ๋อ
แบบด้วยความที่จังหวะเพลงอ่ะ
อ่าอ่าอ่าจังหวะก็ไม่ได้แล้วอารมณ์ก็ไม่มาแล้ว
มัน อ่า
นั่งอมเป็นหมาไอ้เหี้ย
แล้ว แบบนั่งกันสี่คนแล้วแบบ หันมองหน้ากัน
นั่ง ส่งสัญญาณ iOS เอ้ย เอส โอ เอส
ไอ โอ เอส
เอาไปแล้วมาอัปเดตวะ
Android แบบพี่ลองคิดดูคือแบบ เต้นก็เต้นไม่ได้คือแบบหนูต้องแบบ กินให้หมดแล้วออกไปจากที่นี่ซะ
ถ้าเราถ้าเรากระดกกระดกนะตอนนั้นเนี่ย
แบบ
คอมจังหวะก็เต้นได้
นี่อันเนี้ยอันเนี้ยคือพวกหนูกินหมดแก้วแบบคว่ำแก้วได้แบบ Dairy Queen แบบไม่หกแบบหยดอ่ะ ยังไม่เมาเลยหมดแล้วนะน่ะที่โต๊ะอ่ะ
สี่กระป๋องอะ
ใช่
สี่หรือหก
แบบกว่าจะถึงหนูว่าพี่ได้หลาย อี พี แล้ว
โอ้โห
แบบ
มันยาวมากๆคนดูจะเบื่อไงแล้วก็จะมาแบบหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีประมาณเนี้ย
เขียนว่าอยากดู
คือถ้าพี่
อี พี ต่อไปก็
ใช่พี่พี่
กดไลค์คอมเมนต์
ถ้ามีคนพิมพ์ว่าตอบพี่สามารถลงคลิปต่อไปได้เลยแบบ
อ๋อ
ต่อแฮชแท็กด้วย
อ๋อ ทำเป็นซีรีส์เลยนะ
ใช่
อี พี หนึ่ง อี พี สอง
สวัสดีค่ะทุกคนและถ้าตอนนี้นะคะถึง ได้กดหนึ่งล้านค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาที่แท็กซี่คันนี้สองกขอ่าไม่บอกเลขก่อน
ฮอนด้าซิตี้
อ่าสีขาว นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งเพื่อรับชมตอนต่อไป
เออกำลังจะบอกเลยนะ YouTube แล้ว
มี
พี่คะพวกหนูนั่งมาถึงร้านแล้วพวกหนูบอกไม่มีตังค์พี่ทำ
พี่ก็จะลง
โอ
คลิป อีพี
้
ถัดไปสุดท้ายพวกมันไม่มีตังค์จ่าย
คุยกันมาตั้งนาน
ช่วยโดเนทผมด้วยครับ
อันนี้อันนี้คอนเทนต์บอกคอนเทนต์เลย คอนเทนต์บอกผู้ประสบภัย
ห้านาทีอ่ะมึงวิ่งขึ้นไปเลย
โหยเชี่ยมันไม่เปิดไฟขาวแล้วเหรอลูก อ่าถึงแล้วลูก สวัสดีลูกจ๋ากินอันนี้เองไว้แล้ว
เนี่ยเรามึงเขาออกกันหมดแล้วปะ เขาออกกันมาหมดแล้วนี่มีร้านข้างใน
ยังยังมีมี ยังมีมี มีข้างในมีข้างในมีแล้ว
พี่คะสแกนได้ไหม
ได้ครับผม
อ่า เท่าไหร่คะ
สองหนึ่งสี่
อืม อุ้ยมืดอ่ะ
กดแปดสิลูก
ขอโทษค่ะ
หูเนาะ คือมึงฟังนะดูเกษตรดิเมาแอะแล้วรังสิตเอาอย่างด้วย
นี่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแถมแถมลูกอมให้
ว้ายขอบคุณค่ะ
ค ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เจอกันอี พี หน้านะทุกคน
ครับผม
แล้วถ้าครบอ่ะไม่ต้องถึงหนึ่งล้านก็ได้
ไปสักที
สักหนึ่งร้อยคนดู
เดี๋ยวหนูจะมาใหม่นะ
เราจะมากันใหม่นะคะ
โอเค โอเค
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวมาใหม่นะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย เดี๋ยวเราไปตัดคลิปอีกบ้าวุ่นอีกทีเนี้ย